สวัสดีครับ เช่นเคยเลย อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของดอกไม้มงคลประจำแต่ละราศีนะครับ โอเค พูดถึงดอกไม้ก็ต้องบอกก่อนว่าดอกไม้ที่ผมจะบอกต่อไปนี้เนี่ย ใครมีแล้วรวยเรียกเงินเรียกทองชีวิตเจริญรุ่งเรืองทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเรียกสิริมงคลได้ดีมากครับ ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับ ก็ยังไงลองไปทำดูได้นะครับ เพราะว่านี้ถือเป็นเคล็ดลับเสริมดวงอย่างหนึ่งเลยนะครับ เริ่มต้นด้วยราศีมังกรครับสำหรับราศีมังกรเนี่ยมีลักษณะเป็นผู้นำแล้วก็ไม่ค่อยเกรงกลัวกับการต่อสู้ทุกสถานการณ์เป็นคนอบอุ่น สามารถปกป้องคนที่อยู่รอบข้างได้ ดังนั้นคือชาวราศีมังกรเหมาะที่จะปลูก African Violet ครับซึ่งมีลักษณะและสีสันของดอก African Violet เนี่ยก็เหมือนกับอารมณ์สุขุมที่อยู่ภายในตัวของชาวราศีมังกรครับ ต่อมานะครับ ราศีกุม สำหรับราศีกุมเนี่ย เป็นคนโรแมนติก เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อคนรักมาก มองโลกในแง่ดี เป็นที่รักของทุกคน ใครๆก็ชอบ ใครๆก็รัก ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ เพราะว่าทำให้แล้วอยู่แล้วมีความสุข ดังนั้นดอกไม้ที่เหมาะสำหรับชาวราศีกุมก็คือกล้วยไม้ ใครเนี่ยที่เป็นชาวราศีกุมแล้วปลูกกล้วยไม้ไว้เนี่ยตามเคล็ดลับเรื่องของราศีเนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่มความมีสง่าราศี ดึงดูดให้ผู้คนมากมายยิ่งขึ้น แล้วทุกคนก็จะหวังดีครับ ต่อมานะครับ ราศีมีนนะครับ ราศีมีนก็เป็นราศีที่ ราศีปลาเนาะเราจะรู้กันนะฮะดังนั้นคือ จะสื่อถึงเรื่องของความคิดสร้างสรรค์สิ่งที่เหนือธรรมชาติ ชาวราศีนี้เป็นคนใจกว้าง เข้าสังคมง่าย มีเหตุมีผลเป็นที่รักของคนรอบข้าง ดังนั้นจึงเหมาะกับการปลูกต้นดอกบัวไว้ในสวนนะครับ เขาบอกว่าดอกบัวเนี่ยถ้าปลูกแล้วจะเสริมแต่สิริมงคลเสริมแต่สิ่งดีๆ แล้วก็ทำให้คนรอบตัวที่อยู่ในครอบครัวหรือในบ้านเนี่ยมีความสุขมากขึ้นครับ ต่อมานะครับสำหรับชาวราศีเมษ สำหรับชาวราศีเมษเนี่ยก็ต้องเป็น บานชื่น เนื่องด้วยเนี่ยอาจจะดูเหมือนแบบตกใจนิดนึงนะว่าเอ๊ราศีเมษเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ธาตุไฟไม่ใช่แล้วหมายถึงเป็นบานชื่นมันดูแบบดูขัดแย้งกันนะคือต้องบอกก่อนครับ ชาวราศีเมษเนี่ย เป็นบนคนที่ดูแข็งแกร่งมั่นใจมีพลังเยอะ แล้วก็ชอบการผจญภัย ดังนั้นคือถ้ามีดอกบานชื่นเนี่ยก็คือจะนำความสุขมาให้สดชื่นทำให้เหมือนแบบมีความใจเย็นบ้างครับผมดังนั้นคือ บานชื่นจะเหมาะกับชาวราศีเมษครับ ต่อมานะครับ ชาวราศีพฤษภครับสำหรับชาวราศีพฤษภนี้ต้องบอกก่อนว่าดูผิวเผินเนี่ยอาจจะเป็นคนดูแข็งดุดัน แต่ว่าข้างในเนี่ยอ่อนแออ่อนโยนไม่ใช่อ่อนแอนะครับแต่เรียกว่าอ่อนโยนอ่อนไหวมากกว่าโรแมนติกรักใครรักจริงและชอบใช้ชีวิตแบบช้าๆสบายๆดังนั้นเหมาะกับการปลูกดอกลิลลี่ครับ ดอกลิลลี่เนี่ยจะสื่อถึงความรัก อีกยังทำให้แบบ ใครๆก็เห็นแล้วประทับใจด้วยนะ ต่อมานะครับ ชาวราศีเมถุนครับ ชาวราศีเมถุนเนี่ย พูดเลยว่าเหมาะกับดอกกุหลาบครับถามว่าทำไมถึงเหมาะกับดอกกุหลาบต้องบอกก่อนนะครับว่าชาวราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ไอเดียดีใช้ชีวิตเรียบง่ายเข้ากับทุกคนได้หมดดังนั้นดอกกุหลาบเนี่ยเหมาะกับชาวราศีนี้เพราะว่าจะช่วยเสริมความสง่างามและความภาคภูมิให้แก่ผู้ปลูกด้วยนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีกรกฎครับ สำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนแบบหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเขาดูแกร่งนะปกป้องคนรอบข้างได้แต่ต้องบอกก่อนภายในเขาดูอ่อนไหว แล้วก็รู้สึกว่าแบบมีความแบบอ่อนโยนด้วยดังนั้นคือเหมาะกับการปลูกต้นมะลิและกุหลาบ คือด้วยความว่าดอกไม้สองชนิดเนี่ยจะสะท้อนตัวตนชาวราศีนี้ได้อย่างดีแล้วก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายและเสริมสิริมงคลด้วยครับ ต่อมานะครับชาวราศีสิงห์แหมชาวราศีสิงห์นะก็ พื้นฐานคือเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความมั่นใจใจกว้างแล้วก็ เหมาะกับดอกทานตะวันครับ เพราะว่าดอกทานตะวันเนี่ยจะสื่อถึงความสุขความอบอุ่นความมั่นใจให้กับชาวราศีนี้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมาครับชาวราศีกันครับ สำหรับชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่เจ้าระเบียบ ขี้อายแต่ทำงานหนักด้วยนะแล้วก็เป็นคนที่ชอบเก็บอารมณ์ไว้ทั้งที่จริงแล้วชาวราศีกันเป็นคนฉลาดและรอบคอบด้วยล่ะแล้วก็ใส่ใจคนรอบข้างเสมอนะดังนั้นเหมาะกับการปลูกดอกเดซี่และดอกเวอร์บีนาซึ่งถ้าปลูกแล้วจะช่วยให้ชาวราศีนี้ผ่อนคลายจากความเหนื่อยล้าได้ครับ ต่อมานะครับชาวราศีตุลครับสำหรับชาวราศีตุลเนี่ยขึ้นชื่อในเรื่องของความยุติธรรมเนาะก็โอ้โหสัญลักษณ์ของราศีตุลก็เป็นอะไรฮะแล้วก็ยังมีความสามัคคีเป็นคนซื่อสัตย์ ดอกไม้ที่เหมาะกับชาวราศีตุลก็คือดอกไฮเดรนเยียเพราะว่าจะสะท้อนถึงความจริงใจสุขุมนุ่มลึกและช่วยเสริมความเป็นสิริมงคลให้แก่กับชาวราศีตุลได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับชาวราศีพิจิกครับสำหรับชาวราศีพิจิกเนี่ยพื้นฐานเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานแข็งแกร่งและดูน่าเชื่อถือนะอาจจะมีหัวรั้นไปบ้างแต่นิดๆหน่อยๆแต่ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์แปรปรวนด้วย ดังนั้นเหมาะกับการปลูกดอกโบตันแดงครับเพราะเขาบอกว่าการปลูกดอกโบตันแดงจะช่วยเติมเต็มบรรยากาศให้โรแมนติกให้กับที่พักอาศัยแล้วก็เสริมเรื่องของโชคลาภให้ชาวราศีพิจิกด้วย โอเคครับต่อมานะครับชาวราศีธนูนะสุดท้ายแล้วสำหรับชาวราศีธนูเนี่ยพื้นฐานเป็นคนมีความฉลาดมีสติปัญญาดีแข็งแกร่งแล้วก็ชอบออกเดินทางหาสิ่งใหม่ๆนะครับดังนั้นชาวราศีธนูจะเหมาะกับการปลูกดอกคาร์เนชั่นครับที่จะแสดงถึงความมุ่งมั่นความเป็นนักสู้ในตัวแล้วก็เสริมเรื่องของการงานการเงินด้วยครับ เป็นไงบ้างครับกับ12ราศี12ดอกไม้ประจำที่ปลูกแล้วเพิ่มสิริมงคลเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรเป็นเคล็ดลับของการเสริมดวงในแต่ละราศี ยังไงลองไปดูนะครับว่าทำอะไรกันได้บ้างเนาะอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ